สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้แม่ทองสิพาไปไสค่ะมื้อนี้ แม่ทองสิพา เลาะหนองเลยค่ะมื้อนี้ อยู่หนองสาค่ะ เออแม่ทองพามานาเลยค่ะเด้อ มาหาเต้าโตหมู่บ้านค่ะหมู่บ้านหาบ่ทันพ้อ เดี๋ยวแม่ทองสิพาหาหาปลาได้บ้านมื้อนี้ อันนี้น้องสาค่ะพี่น้อง อ่าพาพี่ฟังน้องก็ฟัง เพลงฟังเพลงลำม่วนๆได้จ้ะเด้อ ค่ะแม่ทองพามา หาปลาเด้อค่ะเด้อนี่ นี่น้องสาค่ะน้องสา ฝนกำลังสิตกค่ะพี่น้อง นี่ก้อนขี้ฟ้าสาดลงมาในสาค่ะพี่น้อง นี่สาเลี้ยงปลาค่ะพี่น้อง มีมีทุกชนิดปลาเด้อค่ะเด้อ ปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลาจีน มีหอดปลาฝาใหญ่เด้อค่ะเด้อ เคยเห็นบ่พี่น้องปลาฝา ปลาฝาตัวใหญ่ๆเด้อตัวซ้ำกระดงนี่ค่ะปลาฝาใหญ่ โอ้ยแสงอันนี้สะท้อนค่ะสะท้อนสา นี่นะคะบรรยากาศนี่ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาเด้อจ้าเด้อ บ่ทันได้ไปเลาะใส่ค่ะบ่ได้แล้วนา อันนี้น้องสาค่ะปลาเลี้ยงปลาปล่อยจ้ะพี่น้อง อ่า ปลาเลี้ยงปลาค่ะปลา ปลานิลปลาใน ปลาตะเพียนปลาช่อนปลาคอก็มีค่ะปลาคอก็มี ปลาฝาใหญ่ก็มีค่ะพี่น้อง มีครูครูสนิทเลยค่ะปลาฝาเคยเห็นบ่พี่น้องปลาฝา อ่าเห็นบ่บอนแล้วค่ะพี่น้องบอนแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งจอบปลาบอนเนาะค่ะเนาะ แม่ทองนั่งอยู่ห่มเด้ออยู่ฟังสาค่ะพี่น้อง จอบเบิ่งปลาฝาค่ะปลาฝาสิบอนบ่บอนเป็นบ่ปลาฝา กินเป็นพร้อมเด้อค่ะปลาฝานี่เด้อ ผู้ลางคนก็มากมักปลาฝาใหญ่ค่ะ ตัวน้อยบ่ค่อยมักกินเด้ มักกินแต่ตัวใหญ่ๆค่ะผู้ลางคน ปลาฝาแซ่บกว่าปลาคอปลาดุกปลาอุยค่ะพี่น้องแซ่บกว่าปลาตะเพียนปลานิลปลาในปลาฝาใหญ่เด้อจ้าเด้อ ของมักผู้ลางคนจ้า ฟังเพลงฟังลำไปนำ เดี๋ยวแม่ทองสิพาเบิ่งจอบปลาบอนค่ะพี่น้อง เบิ่งก้อนขี้ฟ้าสะท้อนลงมาสาเด้อค่ะเด้อสิเป็นสีฟ้าฟ้านะ ฝนสิตกแล้วค่ะครึ้ม ก้อนเมฆค่ะพี่น้อง อ้าว มาดูน้องสามาดูปลาฝาใหญ่ค่ะของสอบคนบางคนเด้อจ้าเด้อปลาฝาใหญ่จ้า ผู้ลางคนก็บ่มักค่ะพิษพิษกระบุญ พิษโรคพิษภัยปลาฝาลางคนบ่กินผู้ลางคนก็มักคักมักแน่ปลาฝาใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านแม่ทองบ่ค่อยมักดอกปลาฝา มักแต่ปลาเทียนปลาตะเพียนปลานิลปลาในค่ะผู้ลางคน มักปลาฝาใหญ่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักก็หูจักอยู่ดอกว่าเจ้าของมักปลาหยังก็ได้ ของแซ่บของนัวค่ะผู้ลางคนมักแห้ง อ้าวบอนละค่ะนั่นบอนแล้ว เมื่อวานนี้แม่ทองก็เห็นค่ะมันขึ้นมาฟังสานี่ค่ะปลาบ่อไอ้ปลาฝาใหญ่จ้า อ่ามาดูปลาฝาใหญ่จ้าแม่ทองพาเที่ยวจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย